พระแต่ละองค์เนี่ย
ครับผม
มีมูลค่าเท่าไหร่บ้างไล่ไปเลยครับทีละองค์เลยครับนี่
อย่างหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งอันนี้รุ่นเป็นจะเป็นรุ่นสอง
อ่าหลวงพ่อเอม อ่านี่นะครับ
นี่รุ่นสองนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่ารุ่นอ่าตอกกา
ครับ
จะมีโค้ดอยู่ข้างล่าง
ครับอ๋อ
ครับอันนี้หลักหมื่นครับ
อันนี้หลักหมื่น
เนี่ยใช่ไม่แพงก็อยู่เรทประมาณสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่ความสวยอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่าก็ ใช้คำว่าห้าหมื่นบวกลบ
ห้าหมื่นบวกลบประมาณนั้นใช่ครับ
อ่าอยู่ในเรทห้าหมื่นบวกลบ โอ้โห
ยังครับผม
จะมาอันนี้ทีเด็ดแล้วฮะนี้
แล้วก็เหรียญโชคดี
นี่
โชคดีเนื้อเงินล่าสุดก็จบกันไปอยู่ล้านสอง
ครับ อ่าล้านกว่าบาท
หนึ่งล้านสองแสนใช่ครับล้านกว่าบาท
ล้านสองโอ
ใช่ครับล้านกว่าบาท
ยมาร้อนแรงมากนะนี่ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งรุ่นในสายหลวงพ่อเกษมที่ร้อนแรงมากๆนั่นคือเหรียญโชคดีเนื้อเงิน
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับถูกครับ
จำนวนสร้างไม่เยอะด้วย
ไม่เยอะครับยี่สิบเหรียญ
อ๋อยี่สิบเหรียญเองมูลค่าล้านสองทุกวันนี้
ใช่ครับยี่สิบเหรียญ ครับผม
นะครับอ่าไปองค์ถัดไปเลยครับ
สร้างน้อย แล้วก็หลวงพ่อเดิม
อ่านี่หลวงพ่อเดิมครับ
ครับผมหลวงพ่อเดิมนี่ก็หลักแสนอยู่แล้วครับ
อ่า
สวยๆก็สี่ห้าแสนห้าหกแสน
ครับสวยๆสี่ห้าแสน
ถูกครับถูกครับ
ครับมา
อันนี้ก็มันไม่รู้จะประเมินยังไงอะครับ
ครับโอ้โหงาแกะ
ครับอันนี้ประเมิน
ศิลปะนี้เนาะ
ประเมินไม่ได้เลยครับอันนี้
เออแล้วนี่เป็นงานช่างหลวงด้วยอ่ะ
ใช่ครับช่างหลวง
ครับถัดไปครับนี่ทีเด็ดเลยนี่
ครับอันนี้ก็ครับอันนี้ก็ อยู่ในหลักแสนอยู่แล้วครับ
อันนี้เป็นหลักแสนประมาณลึกไหมครับแสนลึกไหม
ใช่ครับ ก็ประมาณสามสี่แสน
สามสี่แสนโอ้โหอ่ะก็ต้องใช้คำว่าสี่แสนบวกลบแล้วกันอ่านี่วันนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดมากๆนะฮะ
ใช่ครับประมาณนั้น ใช่ครับอยู่เรตนั้นครับ ครับผม
อ่านะครับ